สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ชาวแฟลตดินแดงตะโกนใส่ผู้ควบคุมฝูงชน ไหนว่ารักประชาชน บรรยากาศการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีที่ซอยข้างแฟลตดินแดงใหม่ ตำรวจควบคุมฝูงชนยิงกระสุนยางตอบโต้ชายรายหนึ่ง ซึ่งยืนต่อว่าเจ้าหน้าที่ โดยชายรายดังกล่าววิ่งหลบหนีเข้าซอย มุ่งหน้าฝั่งกระทรวงแรงงาน ต่อมามีชายวัยรุ่นถูกยิงเข้าที่ขาจากการตะโกนโต้ตอบเจ้าหน้าที่ ส่งผลให้ผู้สังเกตการสถานการณ์ส่วนหนึ่ง ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธ โดยมีผู้ควบคุมฝูงชนสองราย ชี้นิ้วกลับ หญิงชาวแฟลตดินแดงรายหนึ่งตะโกนต่อว่า แล้วบอกรักประชาชน รักประชาชนอะไร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชายวัยรุ่นรายดังกล่าวถูกยิงที่ขา ก่อนจะล้มลงนอนบนพื้นถนน จากนั้นก็มีทีมแพทย์อาสาพยุงตัวไปปฐมพยาบาล ขณะที่มีสตรีรายหนึ่งหลบกระสุนยางหน้ารถที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียง ต่อมาผู้ควบคุมฝูงชนก็ได้มาสมทบเพิ่ม และได้เชิญสื่อออกอยู่หลังแนวเพื่อความปลอดภัย ก่อนจะประกาศให้ผู้ควบคุมฝูงชนเตรียมใช้อาวุธพิเศษ ต่อมาได้ยิงแก๊สน้ำตาไปยังผู้ชุมนุม พร้อมทั้งมีคนส่องไฟฉายไปยังแฟลตดินแดง ประกาศให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ในที่พักอาศัย ซึ่งต่อมามีวัยรุ่นชายสามราย ยกมือขึ้นพร้อมกัน เพื่อแสดงตนว่าไม่มีอาวุธ ก่อนจะกล่าวว่า พี่มาคุยกันดีกว่าพี่ หญิงชาวแฟลตดินแดงกล่าวว่าเขาไม่มีอาวุธ มีแต่อวัยวะ จะเอาอะไรหรือเปล่า จากนั้นก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนรายหนึ่ง เดินแยกออกมาจากกลุ่มพร้อมถือปืนและกล่าวว่า พูดไม่รู้เรื่องหรอ เด็กป สี่ ยังรู้เรื่องเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวแฟลตส่งเสียงด่า จนผู้ควบคุมฝูงชนถอยร่นกลับไปยังหัวมุมเสา ประชาชนเดินออกมาหน้าซอย ก่อนจะทำการไลฟ์สด เพื่อแจ้งข่าวต่อสาธารณชนว่า ตำรวจเข้ามายิงประชาชนที่เขตบ้านเรือน ยิงที่เคหสถานยามค่ำคืน เราไม่มีอะไรต่อสู้กับพวกเขานะครับ แต่เราโดนยิงทำได้อย่างไร ชาวแฟลตหญิงกล่าวว่า เอาภาษีพวกเราไปซื้ออาวุธสงครามมายิงพวกเราหรอ กลับไปแล้วไปนอนคิดให้ดี ถ้ายิงโดนเด็กจะเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ